กินอีกไหมฝน
เดี๋ยวคุณไม่คุณไม่ทัน
กินอีกไหม
ปกติหนูก็ร้องกินทั้งวันนะฝน
กินอีกไหมเนี่ย
วันนี้กินให้เต็มที่เลยลูก แม่มาถึงที่แล้ว
ฮะ กินอีกไหมเนี่ย
เนี่ยมาเต็มที่แล้วมาเต็มที่แล้วเรากินไป
กินอีกไหมนี่
จะมาไหม
เหลละเหลละมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่จ้าเดี๋ยว เดี๋ยว
น้ำฝนขอย่าหนึ่งรถ
เอาแตงโมอีกไหมหรือเอาเฉพาะอันนี้
วันนี้เขินแม่
เอานี่นะ
น้ำฝนขอย่าหนึ่งรถไปแจกเพื่อนๆนะวันนี้
เอาอีกห้าถึง
เฮ้ย
อืม big boy big girl big girl no boy
เพราะอะไร
เราอะไรอะ
อยากเฉย
อย่างนี้เลย
เออ แซ่บ
อยู่ทารา
หมดร้านแน่เลยตอน ตลอดเวลากินตลอดเวลา
หมดร้านได้เลยน้ำฝนวันฝนช่วยแม่นะน้ำฝน วันนี้น้ำฝนช่วยแม่ค้าด้วย
รักหมาแต่หมาไม่รักนะ
แล้วสมนึกพูดกันดิบดีกี่โมง ว่าจะเอาแยงใส่แยงมา
ไปนี้ยังไม่ตื่นละมั้งแม่ปอบอกสี่
นี่เหมือนใครเนี่ย
อืม
สิบนั่นน่ะ
เออชอบตัวนั้นที่มันขี้กลัว
เหมือนพ่อ
ไม่ตื่นแล้วเมื่อคืนน่าจะจับอึ่ง
นี่ไงมันเดินมาแล้ว
เสียงหมาเห่าอยู่ ตาสมนึกแน่นอน
อยากกินแตงโมหรือเปล่า
เมื่อคืนฝนตก
มันไม่กล้าเดินไปมันกลัว
มาแล้วตาหำเนาะ มีแยงมาแล้ว
หมาที่ทำไมเนี่ย
อุ้ยลืมไม่รู้ว่า
ให้แม่มาเวเมื่อวานได้ขวดใหญ่ เมื่อคืนไปกินข้าวด้วยกันอยู่ เมื่อคืนพาไปกินข้าวชวนใครก็ไม่มีใครไปตาจองตาสม ตาจองมันมันก็อะไรพวกน้องออยอะไรก็ชวนกันหมดแหละ
ขี่แล้วแม่ ไม่ขี่แล้วแยงมาแล้ว
อืม
แก๊งวัยรุ่นไม่มีใครมา มาสมนึกคนเดียว ได้ขวดใหญ่
เมื่อวานกลัววันนี้ไม่กลัวละ
แล้วเขาเขินแม่ด้วยนะแม่ปกติเขาไม่เขินนะแม่ถ้าอื่นมาสมนึกเกาะแขนเลยนะแต่เมื่อวานนี้แม่เขินแม่คุณแม่
ใช่เมื่อวานเขินตาสมนึก
มายเวเฉยเลย นั่งก้มหน้าปะ <laughs> ไม่แม่สมนึกกับปะแป้งไปใช่ไหมเมื่อวานนี้ไปทานหมูทะกันเนาะ เขาไม่พูดไม่จาเขาเขิน
พอเห็นแป้งแดง
แล้วปกติอะอย่างคุณแม่มีตังมาคุณแม่อ่าคุณแม่พนามาเขาเกาะแขนถ่ายรูปเนาะ เมื่อวานนี้เขาแบบไม่กล้าพูดแล้วเขาแบบโอ้โห ครั้งแรกเราสมนึกเขาเขิน
ไปมั้ยเนี่ย
ได้สี่สิบไปขวดใหญ่ อืม
ดูช้างไป
อ่า last one was was the first do you mean give me uh more beer?
กลัว
กำลังให้อยู่
ไหนหรอก
มันมีเรื่องออกแขนหนู
นี่แหละลูกรักนี่แหละ
Food elephant โอเค โอเค inbox food elephant you want food elephant
ใครนั่งนี่เป็นไร
elephant hungry hungry
เนี่ยตอนนี้พัดลมมันเป่าไง มันจะได้ไม่ร้อน
อะไรนะแบบ
คือน้ำฝนมีหนัง
Food is life for men to them
เออแล้วแน่เลยแม่
alcohol อะไรแอลกอฮอล์
ค่ะ
ตัวมาแล้วคุณแม่
คะ
อ๋อ ตัวมาแล้วตัว
อันเล็กๆนะ
มาแล้วมาแล้ว มามามาแล้วตัว
อันเล็กๆได้
ตัวมันเลย คนจะตัวมันแล้ว
เอ้า
ตัวให้ดูจะพอแล้ว
สองอันเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ นี่นี่นี่ใจเลยนี่
ดีเลย ค่ะ
ครับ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 
แล้วพ่อมีใช้ไหมน่ะ
คุณพ่อพลัดจ๋าสวัสดี
นี่นี่ใช่นี่
พ่อไปซื้อให้ใหม่
ค่ะคุณพ่อ
วันนะวันเลย
มาคุณพ่อกินต้มอึ่ง
นู่นไง
คุณพ่อค่ะเมื่อคืนฝนตกอึ่งเต็มเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวข้าวสารเดี๋ยวตัวรถนี่เอาเอาใส่ ใส่ ข้างหลังได้ไหมข้าวสาร
แครอท green vegetable yes
มาเอาเข้ามานี่
อ่าตอนนี้ watermelon and มันแก้ว you know มันแก้ว
อุ้ยได้สองอันเลย
too much candy
เออให้คุณมาส่งมันเขาได้เลย
เอาเอานี่เลยเอาไปใช้ไว้อย่างนี้เลยแม่เดี๋ยว
ครับครับ
you can
เออ
you want food elephant
พอดีเลยไอ้ที่หนูสั่งมาเหมือนที่วางดาวอะพ่อเนี้ย
ถ่ายรูปคู่กับพ่อหน่อยยังไม่ได้ ถ่าย
this one one hundred
ครับนั่นแหละ
ก็ใส่ถ่ายให้แม่หน่อยค่ะ
okay you want
แต่ตรงนี้ก็ได้
ใช่
ใช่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 
ไม่ใช่แต่ว่าหน้ากล้องเลย
ใช่ค่ะคุณพ่อน้ำฝนจ้ะพ่อ
ตรงนี้
วันนี้คุณแม่ฟ้ารุ่งมา
หน้ากล้องน่ะ
คุณแม่ฟ้ารุ่งคุณแม่มาไปเอาหน้าจอเลยคุณพ่อไพรัต
ฮะ
คุณแม่ใช่ค่ะคุณพ่อจ๋าในน้ำฝนค่ะพ่อ วันนี้คุณแม่คนสวยนะคะ
สวัสดีค่ะได้ของขลังจาก
บินตรงมาจากเกาหลีแล้วก็คุณแม่ฟ้ารุ่งนะคะ
พ่อ
คุณแม่ฟ้ารุ่งหุ่นผอมๆนะคะอันนี้คุณแม่มายเวน้ำฝนจ้าคุณพ่อ
แม่ขอที่เป็นเรา
ใช่ค่ะคุณแม่ฟ้ารุ่งเข้ามาเซอร์ไพรส์เมื่อวานนี้ปอปอแบบ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาเห็นน้ำฝนด้วยนะ
คือเซอร์ไพรส์ได้เนียนมาก
หนึ่งสอง
ดีใจด้วยแม่ฟ้ารุ่งแม่มายเว
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ค่ะคุณพ่อดีใจมากเลย เมื่อวานนี้คุณแม่เขามาเซอร์ไพรส์แบบ
เห็นฝนปะ
แบบว่าได้เนียนได้แบบปอปอก็คิดว่าเป็นคนขับรถ
ได้เดี๋ยวเอาเอาตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้
อ่าคุณแม่ฟ้าคุณแม่ไมเวย์พอบอกว่า
เอาทางนี้ก็ได้
อ่าเขามากับพี่สาวขับขับรถแล้วทีนี้คุณแม่ฟ้ารุ่งเดินมา
ได้
ไอ้เราก็คิดว่าเป็นพี่สาวที่ขับรถเราก็แบบ แล้วก็สวัสดีธรรมดาก็ไม่ได้ทักอะไรมากเนาะแม่เขาก็นั่งอมยิ้มอยู่ <laughs> โอ้ยประมาณเซอร์ไพรส์ได้เนียน
เออมาทางนี้เราเลย
ตรงนี้ดีกว่า
มากเลย
มาตรงนี้
นี่เอา
เขาไม่ได้
ดีกว่า
คนละ
บอกล่วงหน้าไงว่าเขาจะมากันตอนนี้คิดว่าจะมางานประจำปี
อ้าว
แบบแม่ฟ้ารุ่งแบบเนียนมากเลยเมื่อวานเดินลงมา แล้วก็นั่งไอ้เราก็คิดว่าเป็นคนขับรถ ให้คุณแม่มาเว
ครับ
ก็ไม่ได้ทักอะไรมาก็สวัสดีธรรมดาแม่เขาก็นั่งแบบ
เออ
อะไรอย่างนี้นานจนแบบโอ้เซอร์ไพรส์ได้แบบเนียนมากเลยอะ เพราะว่าจำแม่ไม่ได้เพราะว่าคอหากันครั้งเดียว การแทรกหนูเล็กอดเจอแม่เลย เมื่อวานสมนึกก็เขินมาก
หันหน้ามาทางนี้หันหน้านี่
ก็เขินคุณแม่มาเว
จ้าจ้าก่อน
นั่งแบบไม่พูดไม่จานั่งแบบกระปะแป้งขาวไปด้วยนะเมื่อคืนเนี่ย
จ้าก่อนเลยจ้าก่อนจ้า
เนี่ยจะให้แม่อยู่อีกวันหนึ่ง
จ้าเลย จ้า
เยอะมาที่จ้า
เพราะว่ามันจะได้ทำอะไรให้ทานเนาะเมื่อวานนี้แม่เขามาแบบไม่ได้บอกล่วงหน้ามันก็
เยอะเยอะจ้าเยอะ เยอะเลยเยอะ เยอะ
ไม่ได้เตรียมอะไรไง บ้านเรามันมืดแล้วมันก็ไม่มีอะไรขายหรอก
ได้ค่ะ
เลยพาแม่ไปทานหมูกระทะ แม่ถามหาร้านอาหารมันก็ไม่มี แถวบ้านเรามันก็ปิดหมดแล้ว
กินอย่างเดียวเลย
น้ำฝนมาเชื่อเดียวเลยคุณพ่อเดี๋ยวแม่เขาจะขึ้นน้ำฝนไป
เอาสารเอา เอาเธอยังยังรถได้ไหมพาท้ายรถนี่มาดูคุณหน่อย ได้เนาะ
อะไร
นี่คือพระเอาสาร
แล้วก็เตรียมของฝากเร็วแท้แม่ยังไม่กลับเลย
หากุญแจ
คนท่าหน้า
คุณพ่อจ๋าวันนี้ไปทางไหนดีไหมเพราะว่าหญ้าเต็มรถเลยอะ ฝนตกไม่น่าจะมีช้างมา ดาวสนุกก็จะพาน้องขวัญมาแต่เช้าเนี่ย จ้า แม่แนนพ่อเจสวัสดีค่ะแม่ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนแม่อึ่งร้องเต็ม <laughs> วันนี้ยังไม่มีใครมา วันนี้ on tour เหมือนเดิม